ท่ายืดกล้ามเนื้อก้มคอชั้นลึก กล้ามเนื้อก้มคอชั้นลึกประกอบด้วยสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกล้ามเนื้อที่เกาะบริเวณศีรษะ คือกล้ามเนื้อกลุ่ม rectus capitis ได้แก่กล้ามเนื้อ rectus capitis anterior และ rectus capitis lateralis กล้ามเนื้อสองมัดนี้มีหน้าที่ก้มศีรษะลงมา และกลุ่มที่สองคือกล้ามเนื้อที่เกาะบริเวณคอชั้นลึก คือกล้ามเนื้อกลุ่ม longus ได้แก่ longus capitis และ longuscolli กล้ามเนื้อสองมัดนี้ทำหน้าที่ก้มคอและก้มศีรษะลงมา วิธีการยืด หากต้องการยืดกล้ามเนื้อก้มคอชั้นลึกทางด้านขวา ให้นำมือขวาจับขอบเก้าอี้ จากนั้นให้เงยศีรษะขึ้นให้รู้สึกตึงกำลังดี แล้วให้เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายให้รู้สึกตึงเพิ่มขึ้น ยืดค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง หากต้องการยืดทางด้านซ้าย ให้นำมือซ้ายเกาะขอบเก้าอี้ จากนั้นให้เงยศีรษะขึ้นให้รู้สึกตึงกำลังดี แล้วเอียงศีรษะไปทางด้านขวาให้รู้สึกตึงเพิ่มขึ้น ค้าง สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง และถ้าต้องการยืดกล้ามเนื้อสองข้างพร้อมกัน ให้นำมือทั้งสองข้างจับขอบเก้าอี้ แล้วค่อยๆเงยศีรษะขึ้นให้รู้สึกตึงกำลังดี ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้งครับ